เป็นผู้รับผิดชอบเครือข่ายทั้งหมด ถนนรถไฟน้ำเอกชนเนี่ยเขารับผิดชอบในส่วนของ management กับเรื่องสินค้าคงคลัง เขาก็พยายามบีบตรงนี้สุดๆแล้วฮะเอกชนเนี่ยเขาจะพยายามบีบตรงนี้สังเกตเราเห็นว่าเอกชนเนี่ยสร้างศูนย์กระจายสินค้าทั่วไปเลย เพื่อเขาบริหาร inventory ได้ดีขึ้นเขามีระบบการบริหารจัดการที่ดีขึ้น เอาซอฟต์แวร์มาใช้ให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเขาจะ squeeze ไอ้ส่วน management กับส่วน inventory ลดลง แต่ว่ารัฐบาลต้องลดส่วน transport ถ้าไม่งั้นแล้วมันจะลดต่อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของรัฐบาลคือต้องลดไอ้ 7%ส่วนที่เป็น ของ เครือข่ายการขนส่งนี่ลงนะครับ ประเทศอเมริกาเขาก็ประมาณ 10% ญี่ปุ่นก็ 10%นะฮะแต่ว่ามันอาจจะเทียบกันได้ไม่ตรงนัก เพราะว่า GDP มันประกอบด้วยหลายองค์ประกอบนะอย่างของอเมริกาเนี่ยประกอบจาก Service Sector เยอะเขาทำ transaction ด้านการเงินปื้ดเดียว สร้าง GDP มหาศาลไม่ต้องมีการโลจิสติกเลย แต่ของเราขนแป้งขนข้าวขนยางพารายังไงก็ต้องมีต้นทุน โลจิสติกที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นอาจจะ squeeze มาได้ถ้า 13%นี่ก็ถือว่าดีแล้วฮะ แล้วไอ้ตัวเลขนี้อย่าไปยึดเป็นสาระมาก เพราะว่าบางทีมันขึ้นลงกับ GDP ของประเทศเหมือนกัน ถ้าดูเราลดลงมานะฮะจาก 17.8 ในปี 2006 มาเป็น 14.5% ทั้งที่เรายังไม่ทำอะไรเป็นเรื่องเวลาเท่าไหร่นะมันลดเองจาก GDP ฮะมันตัวนี้ก็แค่เป็น indicator แต่ว่าคงอย่าไปถือเป็นสาระมากนะครับ ต่อฮะ ไอ้คุณภาพของโครงสร้างพื้นฐานเราก็ไม่ดีอะไรนะถ้าเกิดดูอย่างรถเนี่ยถนนเราอยู่อันดับที่ 36 นะครับ ถ้าเกิดเป็น railway ยิ่งเน่าสุดๆนะ57 เลยครับ รถไฟที่เราแย่แย่ที่สุดนะฮะ ท่าเรือเรา 43 เรามีที่แข่งกับภูมิภาคได้คืออากาศฮะ คือท่าอากาศยานเราค่อนข้างดีนะครับ ทั้งในแง่ของปริมาณผู้โดยสารในแง่ของปริมาณสินค้า เพราะฉะนั้น infrastructure เราต้องมีการ invest มากในช่วงนี้เพื่อให้เราสามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้นะถ้าเราปล่อยไปอย่างนี้โดยไม่มีการปรับปรุงถนนหรือโดยเฉพาะรถไฟนะถ้าดู ranking เนี่ยต่ำ57 เลยอะต่ำกว่าสิงคโปร์มาเลเขา20นะของไทย 57 นั่นคือ railway quality อันที่ 2 รูปที่ 2 ถูกไหมอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลต้องพัฒนาเพื่อให้ตอบโจทย์ไอ้เรื่องต้นทุนโลจิสติกส์แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องไอ้ Double E Plan ของกระทรวงพลังงานให้ได้ ต่อครับ อย่างที่เรียนเมื่อกี้ฮะเราขนด้วยถนน 85 85 86%นะฮะ เราขนด้วยรถไฟแค่ 2%น้ำเราแค่ 12% นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า
สี่คน
น้อยมากเมื่อเทียบกับโหมด แล้วเราขนในโหมดที่แพงที่สุด ที่มีต้นทุนสูงที่สุดนะครับ แล้วก็ pollution สูงสุดด้วย เพราะถนนทางรถเนี่ยมันจะมีเรื่อง air pollution อะไรมากกว่านะครับ ต่อครับ นะก็อย่างเนี้ยถ้าเกิดขนทางถนน 520 ล้านตัน อันนี้เพิ่มข้อมูลเก่านิดนึง ก็มีถนน 428 ล้านตัน ก็เป็นทุกอย่างฮะขนทางถนนทั้งหมด ต่อครับ ทางด้านทางรถไฟส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าหนักนะฮะพวกสินค้าเฉพาะอย่าง เช่นซีเมนต์น้ำมันเนี่ยที่ผูกขาดอยู่ เราสินค้าทั่วไปโอกาสยากที่จะไปเห็นทางรถไฟแต่มีสินค้าที่เหมือนกับเป็นเฉพาะกลุ่มที่เขามีผู้ประกอบการรายใหญ่ แล้วก็มีมารับมาส่งทางรถไฟได้นะครับ 11.1 ล้านตันก็ 2%กว่าต่อครับ ทางน้ำอันนี้สำคัญนะทางลำน้ำนี่สำคัญก็อันนี้ทางลำน้ำก็ถ้าเป็นลำน้ำในประเทศเนี่ยก็คือพวกเจ้าพระยาป่าสักเนี่ยประมาณ 7% ก็จะเป็นพวกข้าวน้ำตาลที่ขนมาที่ท่าเรือนครหลวง ถ่านหินแล้วก็กระจายไปจุดต่างๆต่อฮะ ส่วน coastal นี่ก็เป็นหลักเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เยอะ coastal ก็ประมาณ 6% ก็คือจากสุราษฎร์สงขลาวิ่งเข้ามาที่แหลมฉบังหรือวิ่งเข้ามาตามลำน้ำเจ้าพระยาขึ้นป่าสักก็เป็นอีก option หนึ่งอันนี้คงต้องพยายามโปรโมทตรงนี้ให้มากขึ้นด้วยนะครับต่อฮะ ถ้าเทียบกันแล้วในต่างประเทศเนี่ยนะจะมี EU อเมริกา ญี่ปุ่นไทย ก็จะอันแรกก็เป็นเรื่อง pipeline อันนี้ของไทยก็น้อยนะต่างประเทศก็ขนทางท่อนี่เยอะซึ่งเป็นโหมดที่ถูกที่สุดนะครับต่อไปเราคงจะมีทางนี้มากขึ้นทางปตท.ทางกระทรวงพลังงาน ไม่มีตัวต่อมาก็เป็น coastal ชายฝั่ง inland คือแม่น้ำรถไฟแล้วก็ถนนของไทยเนี่ยถนนสูงสุดของประเทศอื่นเนี่ยน้ำกับรางรวมกันเนี่ยประมาณ 50% เท่านั้น ประเทศอื่นนะถ้าดูอย่าง EU อเมริกาญี่ปุ่นเนี่ยน้ำกับรางร่วมกันเนี่ยประมาณ 50% ส่วนถนนเนี่ย 30-50% ของไทยน้ำกับรางรวมกันเนี่ยประมาณ 10% นิดๆถนนเรา 86% เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราแข่งไม่ได้ นะครับอนาคตเนี่ยเราจะแข่งกับต่างชาติยากมากนะ แข่งกับมาเลเซียก็ยากแล้วต่อไป AEC เปิดนักลงทุนจะเลือกลงประเทศไหนเขาไม่ดูอะไรเขาก็ดู cost นะดู logistic cost ว่าที่ไหนมันได้เปรียบที่ไหนมันต้นทุนต่ำสุดต่อครับ ทีนี้ถ้าเกิดคิดเป็นของกระทรวงคมนาคมคิดเนี่ยมันจะต้นทุนมันจะไม่แตกต่างมากเหมือนกระทรวงพลังงานเพราะว่าของกระทรวงคมนาคมคิดเนี่ยมันต้องมีเขาเรียกเป็น double handling ด้วยเช่นขนรถไฟอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ถึงบ้านถึงบ้านรถไฟเนี่ยมันต้องมีการยกขึ้นรถยกลงรถด้วยมันต้นทุนรถไฟเองอาจจะไม่ถูกเหมือนที่กระทรวงพลังงานคิดกระทรวงพลังงานแต่คิดเฉพาะเป็น section นะแต่ถ้าคิด door to door ปุ๊บเนี่ยรถไฟก็ไม่อาจจะแพงกว่านิดนึงก็เป็น 0.93 บาทต่อพันกิโลเมตรถนน 1.72 บาทต่อพันกิโลเมตรแล้วก็น้ำ 0.64 บาทแต่ยังไงก็ตามถนนก็แพงสุดรถไฟเราลงมาแล้วก็น้ำถูกสุดต่อครับ นะโครงสร้างพื้นฐานบ้านเราถนน 200,000 กิโลเมตรฮะถนนไฮเวย์ถนนไร้ฝุ่นถนน2เลน4เลนเต็มทั่วประเทศไปหมด นะครับทางไอ้น้ำไม่ค่อยเยอะนะน้ำก็จะมีเป็นชายฝั่งประมาณ 2,600 กิโลเมตรแล้วก็มีแม่น้ำที่ navigable หรือว่าเรือได้ประมาณ 1,750 กิโลเมตรนะแล้วมีคลองมีอะไร รถไฟเรามี 4,000 กิโลเมตร นะก็เป็นเหตุผลหนึ่งทำไม เทียบกับ 200,000 นะ 200,000 มันก็จะไปทุกเครือข่ายไปบ้านถึงบ้านได้ รถไฟเรามี 4,000 กิโลเมตรนะ airport เราก็ไม่เลว airport เรามี 38 แห่งนะครับเป็นของการท่า 6 แห่งแล้วก็เป็นของบพ. 26 แห่ง 28 แห่งนะครับต่อฮะ นั้นอันแรกเลยครับถามว่าเราจะเอาชนะพลังงานได้ไงก็ต้องเรื่องรถไฟเป็นหลักนะขั้นแรกต้อง shift mode ของรถไฟให้ได้ก่อน ก็อย่าเพิ่งไปหมดหวังกับรถไฟนะครับแต่ว่าเราก็ต้องพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นปัจจุบันคนไทยเองใช้รถไฟประมาณ150กิโลเมตรต่อคนต่อปี ผมเชื่อว่าคนในห้องนี้ 90% ไม่ได้นั่งรถไฟใน 2 เดือนที่ผ่านมาผมว่าน้อยละที่นั่งรถไฟไทยนะไม่ใช่ BTS นะ รถไฟไทยผมว่าเหมือนกับเป็นของในพิพิธภัณฑ์แล้วคนใช้น้อยมากมันเฉลี่ยแล้วใช้ 150 กิโลเมตรต่อปีที่ญี่ปุ่นเนี่ยใช้เกือบ 2,000 กิโลเมตรต่อคนต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเพิ่มอย่างไรจะทำอย่างไรเพื่อให้ไปในโหมดที่มันราคาถูกกว่านะต่อครับ เครือข่ายรถไฟเรามี 4,000 กิโลเมตรแต่ว่าเราเป็นทางเดี่ยวทางเดี่ยวก็คือว่าต้องรอหลีกฮะคือมาก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไป 3,700 กว่ากิโลเมตรที่เหลือทางคู่ทางสามเนี่ยมีแค่ 300 กิโลเมตร นั่นเป็นเหตุผลให้รถไฟเนี่ยความเร็วเฉลี่ยปัจจุบัน รถโดยสารเนี่ย 47 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ รถ freight เนี่ย 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ค่อนข้างช้าแต่ว่ารถ freight เองเนี่ยผมไปคุยกับผู้ประกอบการที่เขาขนสินค้าบอกว่าช้าไม่กลัวแต่ขอให้มาตรงเวลา ว่ามาเร็วเขาก็ไม่อยากได้เรือไม่มีลมปรากฏว่าช้าแล้วก็ยังมาไม่ตรงเวลาอีกมันก็เลยเป็นสองเด้งนะเพราะฉะนั้นรถไฟเองก็ต้องมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะ ต่อครับ หัวรถจักรก็เก่ามากครับหัวรถจักรเราใช้งานได้ประมาณ 80% อายุก็ประมาณ 15-47 ปีฮะเฉลี่ยนะครับอายุเด็กสุดก็คือ 15 ปีครับ มันหัวรถจักรไม่มีลากฮะถ้าเราดูแหลมฉบังลาดกระบัง ICD มีหัวรถจักรลากอยู่แค่ 5 หัว นะตู้คอนเทนเนอร์ลากได้ 600,000 ตู้ขณะที่แหลมฉบัง 5 ล้านตู้ต่อปีแต่มาทางรถไฟแค่ 600,000 ตู้ทั้งที่เรามีทางคู่เชื่อมแล้วที่เหลือก็ขนโดยรถยนต์ทั้งหมดนะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราไปพัทยาทีเราเจอรถบรรทุกไล่บี้เราบนมอเตอร์เวย์ตลอดก็เพราะว่ามีแต่รถบรรทุกขนคอนเทนเนอร์เข้าแหลมฉบัง รถไฟไม่มีหัวรถจักรลากนะครับอันนี้ก็ต้องปรับปรุงนะทั้งด้านโครงสร้างพื้นฐานทั้งด้านตัวหัวรถจักรต่อครับ ก็ท่านรัฐบาลที่แล้วท่านนายกอภิสิทธิ์ก็อนุมัติเงินมา 170,000 กว่าล้านบาทซึ่งก็เป็นโครงการที่ดีครับมีทั้งงาน civil work งานทำระบบอนุสัญญางานซื้อหัวรถจักรงานทำรางคู่ งานทำ ICD แห่งที่2ซึ่งอาจจะเป็นที่แก่งคอยหรือว่าอาจจะขยายแห่งนี้ยังไม่แน่นอนก็เราก็ทำต่อฮะ170,000 ล้านนี่เราลุยแล้วนะครับก็จะเป็นโครงการตอนนี้ก็เพิ่งอนุมัติโครงการไปเดี๋ยวนี้ให้ดูต่อฮะ ก็จะทำทางคู่ฮะทางคู่ก็คือทั่วประเทศจาก300เป็น 3,000 กิโลเมตรนะครับแต่ว่าแผนที่วางไว้เนี่ยมี3เฟส5ปี10ปี15ปีแต่มาก่อนได้คุยกับท่านรองศิรัตน์แล้วว่าถ้าเราออกพรบเงินกู้ก็ไม่จำเป็นต้องทำ15ปีหรอกทำทั้งหมดภายใน5ปีเลย ถามว่าทำไมต้องคอย15ปีเพราะว่าทุกอย่างเป็น opportunity cost ถูกไหมมันทำเป็น linear มันทำพร้อมๆกันได้ นั้นถ้าเกิดเรายังไงเราต้องใช้อยู่แล้วเนี่ยทำเร็วและเอาประโยชน์เอามา utilize ดีกว่าที่จะต้องคอย15ปีพอรางสุดท้ายเสร็จไอ้รางแรกเก่าพอดีนะครับผมคิดว่าเราพยายามจะเร่งรัดโครงการให้มันกระชับขึ้นเพื่อได้ปรับปรุงในเรื่องต้นทุนโลจิสติกส์ให้ดีขึ้นต่อฮะ ที่ครม.เพิ่งอนุมัติไปนะครับทางคู่ปัจจุบันทางคู่เรามีจาก แล้วหัวหมากไปถึงแหลมฉบังแล้วนะก็คือจากกรุงเทพแล้วก็ มาทางขวาแล้วก็หักลงมาด้านล่างถึงแหลมฉบังแต่สินค้าจากภาคอีสานเนี่ยปัจจุบันถ้ามาก็ต้องลงมาผ่านกรุงเทพมันก็ไม่ดีก็เราก็เลยอนุมัติทางคู่จาก8 ริ้วที่เป็นวงนะขึ้นไปถึงแก่งคอยอันนี้ช่วยบายพาสกรุงเทพทำให้ทางคู่มันสะดวกขึ้นแล้วก็จะลดสินค้าจะวิ่งพวกน้ำตาลข้าวก็จะวิ่งลงมาที่แหลมฉบังได้สะดวกขึ้นอันนี้ก็อนุมัติครม.ไปแล้วเมื่อ2 เดือนก่อนก็คงจะเริ่มทำประมาณ10,000 กว่าล้านบาทนะครับ เรามีโครงข่ายเชื่อมต่างประเทศครับมีทั้งไปทางปอยเป็ดทางกัมพูชาทางลาวเรามีแล้วไปที่บ้านท่านาแล้งแล้วก็อาจจะมีสายเด่นชัยลำปางเชียงรายขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ด้านใต้สุไหงโกลกไปรังเบซานี่เรามีทางรถไฟเชื่อมอยู่แล้วแต่ว่ารถไฟเองคงไม่ได้มี การขนจากต่างประเทศมากนะเพราะว่าเครือข่ายรถไฟของต่างประเทศเพื่อนบ้านเรายังไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ใช่เป็นโหมดหลักยังไงขนต่างประเทศก็คงต้องเป็นรถบรรทุกเป็นหลักอยู่ดีต่อครับ แล้วก็เราก็ซื้อหัวรถจักรใหม่เยอะแยะครับก็เริ่มประมูลแล้วแล้วก็คงจะได้หัวรถจักรใหม่ผมว่าทยอยมาภายในปีนึงเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะเริ่มเห็นโหมด shifting ไปที่รถไฟมากขึ้นมีหัวรถจักรมีทางที่ดีขึ้นอย่างน้อยเราคงดูโฟกัส corridor ของแหลมฉบังลาดกระบังให้ดีก่อนนะเพิ่มปริมาณคอนเทนเนอร์ที่วิ่งใน corridor นี้ต่อครับ อันหนึ่งที่ท่านรัฐมนตรีอารักษ์ได้พูดไปฮะ High Speed Train นะก็อย่างที่เรียนว่ามันเป็นอนาคตของประเทศอันหนึ่งเลยฮะเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะกระจายโอกาสจะลดต้นทุนการขนส่ง สร้างความเท่าเทียมกันแล้วก็เกิดโอกาสดีๆให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ประเทศไทยมันหัวโตที่กรุงเทพคนอยู่ในกรุงเทพ12 ล้านแต่ว่าออกไปนิดเดียวก็ไม่ เมืองก็ไม่ได้โตเท่ากรุงเทพนะถามว่าตึกสูง ในประเทศไทยมีที่ไหนนอกจากกรุงเทพมีเชียงใหม่นิดหน่อยแต่ต่างจังหวัดแทบไม่มีเลย มันโอกาสทั้งหมดมันกระจุกตัวกันมันทำให้เกิดปัญหา pollution ปัญหาสังคม ปัญหาด้านโอกาสของคนทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเราแนวคิดคือเราจะทำรถไฟความเร็วสูงซึ่งวิ่งอย่างน้อย250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความหมายอะไรคือกรุงเทพเชียงใหม่3 ชั่วโมง นะครับทำก็คือกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพหนองคายกรุงเทพระยองและกรุงเทพประดังเบซา นะครับก็จะเริ่มโครงการก็คงประมาณปีหน้าปลายปีปัจจุบันก็มีหลายประเทศที่สนใจมากนะเพราะว่า ถ้าดูตำแหน่งโลจิสติกส์แล้วเราค่อนข้างดีในภูมิภาคเพราะฉะนั้นถ้าประเทศไหนสามารถมาเอาเราไป showcase ได้เนี่ยมันก็จะมี ใช้กระจายในภูมิภาคทั้งญี่ปุ่นจีนเกาหลียุโรปก็อยากจะมาเสนอตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ เราลุยแน่รถไฟความเร็วสูงนะครับแล้วก็ โดยมี2ระบบฮะรถไฟเก่าที่เป็นรางมิเตอร์